สวัสดีครับคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณท่านผู้ชมก็อยู่กับช่องพยากรณ์ฝนวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถส่งข่าวสารแจ้งเข้ามาทางแอดมินได้นะครับผมว่ามีใครเจอฝนกันบ้างแล้ว หรือว่ายังไม่เจอฝนนะครับ แท็กเข้ามาได้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกความคิดเห็นนะครับ ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนใหญ่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ทั้งนี้เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ภาคเหนือมีแดดร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีแดดร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีแดดร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ถึง ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพอากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภานะครับผม ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรถึง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ข้อควรระวังในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วย สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ภาคเหนือในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จะมีอากาศร้อน มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบ ถึงร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ จะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึงร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ทางตอนล่างของภาค ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรถึง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ